กราบสวัสดี ท่านอธิการบดี คณาจารย์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันนางสาวกัลยา จิรชูชีพ นักศึกษา MBA ภาคค่ำรุ่นที่ 22 รหัสนักศึกษา 51502499 ดิฉันมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวในงานวันครบรอบ 40 ปีของมหาวิทยาลัย sripatummba ในวันนี้ เนื่องด้วยปัจจุบันสังคมไทยให้ความสำคัญต่อการศึกษา ซึ่งดูได้จากการที่รัฐบาลให้การสนับสนุนด้านการศึกษาในด้านต่างๆ เช่น โครงการเรียนฟรี 15 ปี ซึ่งโครงการเรียนฟรี 15 ปีนั้น ถือเป็นการลงทุนเพื่อสร้างคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถพัฒนาประเทศชาติได้ ซึ่งโครงการดังกล่าวสอดคล้องกับปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า การศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ และเมื่อดิฉันได้มีโอกาสที่จะได้เข้ามาศึกษา ดิฉันก็ได้ไขว่คว้าโอกาสนั้น โดยการเข้ามาศึกษาที่มหาวิทยาลัย sripatummba ซึ่งปัจจัยที่ทำให้ดิฉันเข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัย sripatummba นั้น ดิฉันได้คิดว่ามหาวิทยาลัย sripatummba มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล การเดินทางของมหาวิทยาลัย sripatummba มีความปลอดภัย อีกทั้งมหาวิทยาลัย sripatummba ยังเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำและเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป และเมื่อได้เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัย sripatummba แล้ว ดิฉันก็ได้รู้สึกประทับใจในตัวคณาจารย์ที่ได้คอยอบรมสั่งสอน และคอยดูแลเอาใจใส่ดิฉันอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งเมื่อไปติดต่อทำธุระกับฝ่ายธุรการต่างๆ เจ้าหน้าที่จะมีรอยยิ้มและมิตรภาพสม่ำเสมอ และที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นในเรื่องเหตุการณ์ฉุกเฉิน คือเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น และทางมหาวิทยาลัยเห็นว่าเป็นอันตรายต่อนักศึกษา ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีบริการแจ้ง SMS ทางโทรศัพท์มือถือในเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวนั้น สุดท้ายนี้ ดิฉันขอให้มหาวิทยาลัยคงความเป็นมิตรภาพและครอบครัวเดียวกัน และอยู่คู่สังคมไทยตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ